สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง mid lane กันนะเกมนี้เป็น Orianna mid lane เจอกับซินด้าที่ mid lane นะ Orianna เจอกับซินด้าก็ชนกันได้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบซินด้ามากกว่าเวลาเจอ Orianna เนี่ยผมมักจะหยิบซินด้ามาชนเพราะรู้สึกว่ามันสู้ง่าย Orianna มันไม่แรงไงต้นเกมอะส่วนซินด้าเนี่ยคือ damage แพรวๆมากเลเวล5เลเวล6นี่ก็สามารถ solo queue ได้แล้วว่าถ้าตอดเลือดดีๆเนี่ย แต่ว่าเรื่องของระยะก็คือพอๆกันสามารถเอามายืนฟาร์มกันได้อะ Orianna มีรองเท้าเมื่อไหร่ก็สบายละแต่ว่าช่วงต้นเกมที่ยังไม่มีรองเท้าเนี่ยก็จะเจ็บปวดนิดนึงอะ เอาไป ซินด้าถือว่าตามตำราฮะ skin นี้ <laughs> skin มีผลนะเว้ยมีผลต่อการเล่นนะบาง skin พิ้วบาง skin แบบแรงอะรู้สึกแรงอะ มีผลไปหน้าเลเวล2ก่อนนะแซวไป QW คม สมัยนี้เนี่ยผมเล่นไม่ได้แล้วนะ Orianna เนี่ยหาบอลไม่เจออะ คือพอไม่ได้เล่นนานอะมันจะมองบอลไม่เห็นเว้ยมันจะเหมือนกลับไปเล่นแบบตอนฝึกเล่นแรกๆอะหาบอลไม่เจอ เรามาดูเลนอื่นกันบ้างนะ top lane นะเป็นออนเจอกับไซออนนะช่วงนี้ก็จะเห็นไซออนเนี่ย น่าจะ meta อยู่เพราะว่าตัวแท้งเนี่ยค่อนข้างเก่ง ส่วน bot lane นะเคทลินเลโอนาก็เป็น combo ในการแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะอุ้ยไอเซียว โอ้โห ดุดันมากนะ Arcane Shift เข้ามา แล้วก็ฝั่งสีแดงก็เป็นคาม่ากับเอสเซียลก็เอามากดดันในเลนส่วนฝั่งสีฟ้าก็เอามาสู้ในเลนแล้วจังหวะนี้คาม่าพยายามหลบซ้ายหลบขวาโดนดาบเร็วหน้าเป็นเต็มแล้วกดแฟดด้วยไอ้แค่ จอมโจโนหนึ่ง <laughs> ตายง่ายมาก mid lane นะคาซิกเข้า gank นะ Orianna แฟดหลบคาซิกแฟดตามแล้วเป็นซินด้าที่ ไม่ได้ kill กลายเป็นคาซิกที่ได้ kill อะ ส่วน top lane ก็เป็นพี่ไซออนที่พยายามที่จะมา proxy ก็เลยโดนพี่ออนเติงไป bot lane นะมีคาซิกเดินไป gank เร็วหน้าตัดใจแปดมา stun ใส่เอสเรียวเอสเรียวพยายามหลบแล้วฮะแต่ว่าหลบไม่พ้นนะโดนคาซิกจ้วงตับไป2 kill แล้วสำหรับคาซิกนะ เริ่มเกมมาได้ดีอะ ยูน่าเป็นป่าฟาร์มไงแล้วเจอป่า gank ก็อาจจะ โดนหน่อยช่วงต้นเกมนะส่วน mid lane ก็เป็น Orianna ที่โดน gank ไปเมื่อกี้นี้เสียแฟดแล้วก็อาจจะทำให้ซินด้าเล่นง่ายขึ้นนะ อยากเล่นนะเห็นแล้วอยากเล่นเลยซินด้ารู้สึกเป็นตัวที่แบบ โหดชิบหายแล้ว mid lane ตรงนี้นะคาซิกกับชิวาน่า เลเวลนำมังกรตัวนี้ยังไงเอ่ยเรียบร้อย <laughs> ตีตั้งนานเป็นคาซิกที่ได้ไปฮะ ทำเกมรัวๆแล้วก็เอา object ได้ด้วยฮะ ส่วน top lane ก็ เป็นพี่ไซออนที่เป็นซอมบี้ฮะ เดี๋ยวดูซิว่าออนจะแบกได้ไหมน่าจะไม่ได้นะเพราะว่าเป็นตัวแทงค์อะ mid lane ก็แซวๆโป๊ะๆกันไปนะแต่ว่าป่านี้น่าจะมีเรื่องละ เป็นคาซิกที่เลเวล6อะชิวาน่าลาดไอ้นี่ object ไปได้แล้วทำให้ตัวเองเลเวล6อะ เนียนตีมาแล้วตัดใจบินขึ้นมาคาซิกกระโดดตามชิวาน่าต้องแฟดหนีก่อนนะ ว้าว ดีนะลาดไม่ได้ไม่งั้นไม่เลเวล6นี่น่าจะนิ่งอะ ส่วน bot lane ก็เป็นคามาเอเลียวที่ได้กดดันเป็นที่เรียบร้อยนะเลโอน่าน่าจะไม่ได้มีจังหวะให้ได้เข้าไปบวกหรือเปล่าก็เลยทำให้โดนกดอะ เคลินโดนเซลไม่หยุด อาจจะต้องบวกอะบวกรัวแล้วเอสเลียว ulti มาโดนเคสลินไปเต็มๆมาเคสลินกักทั้งแฟลตกักทั้ง barrier ฮะเมื่อกี้นี้เขาเห็นแล้วนะแต่ว่าตัดสินใจที่จะลอง dodge ฮะก็เลยนิ่งไปเลย offlane ก็เป็นพี่ไซออนนะที่เป็นซอมบี้อะ <laughs> เหลาเพจเหลาอะไรไป ต้องเสียนนะถ้าจะเล่นแบบสุดเตี๋ยวเนี่ย Orianna ตอนนี้ได้รองเท้าลด cooldown มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมตอนนี้เนี่ยเป็นของ Orianna แล้วสำหรับ mid lane เพราะว่าได้รองเท้ามาแล้ว คือก่อนได้รองเท้าเนี่ยมันต้องแบบทรมานนิดนึงอ่ะให้ได้รองเท้าช้าๆ item ช้าๆแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมฟาร์มก็เลยได้รองเท้ามาแล้ว9นาที เสร็จเกือบตามเวลา บุกป่าฝ่าดงเข้ามาเป็นชิวนาที่เข้ามาลึกสุดใจเลยนะแต่ว่าทีมฝั่งตรงข้ามตัดสินใจที่จะไม่ได้ทำอะไรฮะ bot lane นะมีการ teleport มาเติมเพิ่มของทางซินน่านะเพราะว่าทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยจะโดนได้เลโอน่าปาดาบใส่ชิวน่าไปคามากด RQ สวยงามจะจัดชิวน่าบินมาพ่น ulti ใส่เคลินต้องแฟดหลบและเลโอน่า ulti ใส่หัวไปมั่วแล้วตอนนี้ โอเค โอ้โหแรงจิบหายโอ้เป็นเดียวบังไม่ทัน โอ้ เอาละเอาละเอเลียวมีแฟลตมีเคลนน่ะ อุ้ยเหยียบแท็บ โอ้ โอ้โห เรียมีแฟดอะ เฮ้ยชิป โอ้ แตก โดนจนได้อะสำหรับเคสลินนะโอ้โหโคตรแรงเลยเคสลิน skill Q นะโอเรน่าได้ไป2เพจนะซินน่า teleport ไปเติมเพิ่มที่ bot lane แล้วก็ไม่ได้ kill ด้วยฮะน่าเสียดาย Impact จัดเลยนะสำหรับไซออนที่เล่นแบบนี้ได้เนี่ยแบบไซส์เยอะแล้วก็ได้เพจได้ป้อมอ่ะเดี๋ยวต้องดูทั้งเกมว่าจะเป็นยังไงเร็วหน้าปาดาบสายปลายคามากดช่องว่างแห่งลมไปครับเมื่อกี้นี้ RQ ก็น่าจะเป็นฝ่ายสีฟ้าที่ได้ไปแต่ว่าฝั่งสีแดงดูเหมือนอยากจะ fight นะฮะ เอเรียวเซลไม่หยุด โอ้ ทำ damage โคตรเยอะ ไว้หน้ามีแฟดแฟดปลายรวบใส่เคสลินฆ่าเคสลินมาได้ซีน่ามาปัดโอ้โหเอเรียวเคน อ๋อเริ่มสู้ไม่ได้แล้วโอ้โหจะแฟดหลบโอเคแฟดแอคแฟด Orianna เนี่ยใน rank เนี่ยค่อนข้างเล่นยากเพราะว่าเป็นตัวที่ต้องการ item เยอะ3ชิ้นอ่ะ3ชิ้นอ่ะถึงจะแบบโบบะ2ชิ้นยังไม่โบบะเลยไม่เหมือนตัวอื่น ไม่ค่อยแนะนำไม่เล่นนะ Orianna ใน rank อ่ะ เกิดช้าไป เล่นซินน่าดีกว่าซินน่าลิซันด้าอะไรเงี้ย เมอร์วิกเตอร์ดีกว่า Orianna ด้วยซ้ำอะ ก็น่ามันเบา เอานะครับสวยอะ สวยงาม เอลน่ามาทางด้านหลัง Orianna กด ulti สายปลายโบ๊ะไปเต็มๆคาซิกมาเช่นกันนะโอ้โหแรงเปรต เอลินันติโบ๊ะ แรงมากคาซิกชิ้นเดียว จ้า ไอออนนะตอนนี้เลือด 3,400 อะพี่ออนเลือด 2,700 นะโอ้โห15ดีเลือด 3,000 กันแล้วอะ <laughs> meta tank จริงๆนะตอนนี้เนี่ย เดินมาเจอกันที่ bot lane นะสำหรับ Orianna ซินด้า item พอๆกันเอ็มไม่ได้ต่างกันมาก แต่ไม่ค่อยได้แซวกันเลยอะไม่ค่อยได้แบบ โบ๊ะบ้ากันเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบฟาร์ม minion อย่างเดียวผมเลยต้องดูเลนอื่นบ้าง ชิวาน่าเดินมาเจอคาซิกอะอู้ชิวาน่าพ่นไปไม่โดนคาซิกกระโดดขึ้นไปโอเคไอ้อยู่ด้านตีของชิวาน่ามาลุ้นอยู่ ชิวาน่าเกมนี้เป็นสายตีอะ อู้แรงว่ะอู้ เหี้ยเราเนี่ย โตคิวแบบ ชิวจัด น่าจะต้องเข้า fight แล้วน่าจะต้อง fight แล้วนะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยปล่อยไปน่าจะไม่ค่อยดีซิน่าปัดไปไม่โดนตัดใจแฟดออกมาเอาตายเองนะโอ้โหเอเรียว skill แม่นจัด โอ้ ดูเอเรียวแทนไหม ยูจัด ต้อง fight แล้วสำหรับพี่ไซออนนะน่าจะแยกไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมโดนแบบกดดันทุกเลนเลยนะ มังกรตัวที่3อะ ทีมฝั่งสีฟ้าอยากได้มากๆส่วนทีมฝั่งสีแดงก็ไม่อยากปล่อยนะแต่ว่าทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยน่าจะขึ้นอยู่กับพี่ไซออนละว่าจะเข้า fight หรือเปล่าถ้าเข้า fight น่าจะได้ ถ้าไม่เข้าน่าจะแตกพ่ายตรงนี้ละ ซิกเดินมาที่บอลเลนกด ulti มากระโดดใส่ Orianna ไป Orianna ถึงอยู่พอสมควรนะ โอ้โห ulti โอ้ นิ่งสนิท ไปต่อได้นะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะ Orianna ไม่อยู่ละ โอ้โหเร็วนะโอเคขันดี เอลินอยู่ในหลุมมาต้องออกมาก่อนนะเลือดทั้งโหลสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะ อาจจะโดนเอสเรียวไล่โป๊กไล่แซวรัวๆซินด้าพยายามหามุม skill วะแต่ว่าโดนไปเจอบอด เอามา โอ้โหคามาแรงมาก บายแล้วเลยนะ <laughs> พยายามจะไปแซวเขามาแต่ว่าเข้ามันลึกเกินไปแล้วโดนคามา RQ ทีเดียวเกือบครึ่งหลอด ชิ้นเดียว2ชิ้น เจ้า support ไว้นะตอนนี้2ชิ้นละเดี๋ยวรอชิ้นที่3ก็น่าจะใช้ได้แล้วรอไอ้นี่เต็มก็ได้ละมานาอะ เป็นกลางละ โอ้ โอ้สวยงามเดี๋ยวนะ แรงว่ะคลาสสิก ออนสนใจกดอันตีแล้วหน้าซันใส่ไปแต่ว่าโดนขัดหรือเปล่ามงอีกรอบไม่ได้อะคาซิกระโดดใส่เรียวและเอสเรียวไม่ตัดใจหนีตัดใจไปต่อ ดูว่ายิงไซออนดอกละ20โอ้ สวยละสวยละสวยละสเปซได้นานจัด มังกรตัวที่4เกิดแล้วสีฝั่งสีฟ้าดูเหมือนกับว่าจะปล่อยฮะแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรเล็งๆว่าจะไปฝั่งบาลอนเสียด้วยซ้ำอะ โซนแถวฝั่งบาลอนนะ ปล่อยได้มังกรลม เว็บบนนะสำหรับทีมฝั่งสีแดงโดนดันติดป้อมเลยนะ เอ็นเรียวพยายามเล่นดุดันแล้วป้อมบนนี่ยังไงอะ โอ้ต้องไฟเลยนะต้องเปิดเลยนะ เต็นหน้าปาดไปเกเรียวจดกดเค้น หายไปเลยเกลินตายได้ไงวะ ไซออนมาละพี่ป่าละเร็วนาตีไปโดนไป2ตัวสโลว์อะ โอ้แปดลบ ฝั่งสีฟ้าแค่ยื้อไม่ให้ฝั่งสีแดงกลับบ้านนี่ถือว่าโคตรดีแล้วนะ แบบไม่ตายอ่ะ นี่เสียดายคาซิกไม่ได้ไปต่อเอาไปหมด แลกกันไปอะแลก inhibitor กันไปนะแต่ว่าเป็นฝั่งสีแดงน่าจะคุ้มกว่าว่าได้ที่เลนกลาง เลนบนเนี่ยจะคุ้มก็ต่อเมื่อเล่นมังกรอะมันถึงจะคุ้มแต่เลนกลางนี่คือเล่นอะไรก็คุ้มอะ น่าเสียดายเมื่อกี้นี้น่าจะแค่ไล่แบบไม่ให้เขากลับอะพอละแล้วก็ไม่ตาย เลนล่างนะชิวาน่าโอ้โหคาซิกกระโดดติด ได้อยู่โอเลน่า teleport มาน่าจะทันนะกดปุด โอ้ แรง แรงมาก โอ้ซีน่าก็มา1-1กันตรงนี้ซีน่าขนม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหอยหน้าไม่มีอันตินะเอาดีๆซีน่า ปิดหายละเอาเนี้ย ต่อซีอยู่ได้ฮะ อยู่แล้ว โอ้โห เปิดบาลอนต่อเลยฮะสำหรับทีมฝั่งสีแดงนะนี่ดูว่าเยี่ยมเลยฮะคาซินน่าคาซิกเลโอน่าไปได้อะให้ออนมาแทงให้ เนียนได้อยู่นะฝั่งสีฟ้าไม่น่ารู้อะ ตึบเลย ว้าว แพ้เหรอ ชิวน่ากระโดดมาโชเดใส่ซิน่าไปซิน่าปัดไปแล้วเหรอ มันจะปัดไปแล้วฮะแล้วชิวน่าเห็นก็เลยกระโดดใส่เลยฮะ อู้เร็วน่าติดสวย โอ้ยเร็วแฟดดี ไม่น่าได้นะ damage ไม่น่าจับได้ NT อะพยายามไม่จะทำอะไรละเพราะว่าเร็วผิวจัด คนมันนะเล่น carry แล้วมีตัวแทงให้เนี่ย โอเค GG เป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมนี้ แพ้ได้ยังไง GG เป็นที่เรียบร้อยเกมนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ